อันนี้จะเป็นส่งมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเดี๋ยวเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ป้านาบอกเลยนะคะรับซื้ออะไรบ้างนะคะอ่าชัดเจนเพราะเขารวมมาแบบนี้ค่ะเขาไม่ได้แยกมาเดี๋ยวป้านาก็ดูทีละเหรียญแล้วก็บอกเลยนะคะ เริ่มต้นที่เหรียญห้าบาทห้าบาทซีเรสนะคะเหรียญเนี่ยมูลค่าเห็นไหมคะราคาหน้าเหรียญคือห้าบาทเขาเขียนไว้ชัดเจนเหรียญห้าบาทซีเรสค่ะป้านารับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะซีเรสและวาระอื่นๆเหรียญห้าบาทที่ระลึกวาระอื่นๆนะคะรวมทั้งซีเรสนะคะรับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาท นะคะเนี่ยค่ะแบบนี้ เหรียญห้าบาทรวมวาระคละแบบนี้นะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทป้านาต้องพูดช้าๆชัดๆเพื่อความเข้าใจนะคะเพราะหลายคนเข้าใจผิดมากมีเยอะมากเลยนะคะป้านาทำคลิปเหรียญซีเรสที่หน้าเหรียญหกร้อยบาทอะเหรียญเงินแท้หน้าเหรียญหกร้อยบาทป้านารับซื้อเพราะตอนนั้นมีออเดอร์ตอนนี้ป้านาไม่ทำแล้วเพราะทำแล้วคนเข้าใจผิด ไม่ทำคลิปแล้ว นะคะเหรียญป้านาเคยทำเหรียญซีเรสหน้าเหรียญหกร้อยบาทเหรียญเงินแท้ป้านาก็พยายามเน้นย้ำนะคะว่าเป็นเงินแท้หน้าเหรียญหกร้อยแล้วป้านาก็วงวงตรงหกร้อยด้วยนะคะว่าหน้าเหรียญหกร้อยแต่คนเข้าใจผิดนะคะสื่อสารไปแล้วคนบางคนเข้าใจผิด เขาคิดว่าเป็นเหรียญแบบนี้ที่ป้านารับซื้อในราคาเจ็ดร้อยบาทป้านาเลยหยุดละไม่ทำแล้วเหรียญแบบนั้นคนทำให้คนเข้าใจผิดไม่ดีไม่ดีป้านาไม่ไม่ชอบ เนี่ย ป้านาจึงต้องเน้นย้ำนะคะบอกให้ชัดเจนอาจจะช้าหน่อยน่ารำคาญหน่อยนะคะแต่ก็เนาะเพื่อความเข้าใจกันจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน คนที่เข้าใจแล้วเขาก็จะรำคาญเขาบอกป้านานี่ยืดเยื้อนะคะแต่คนที่เขาไม่เข้าใจเขามาดูเขาจะได้เข้าใจค่ะนะคะเหรียญซีเรสห้าบาทแบบนี้รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะส่วนเหรียญที่ป้านารับซื้อเจ็ดร้อยบาทจะเป็นเหรียญเงินแท้หน้าเหรียญเขียนว่าหกร้อยบาท นะคะเข้าใจกันเนาะ อย่าเข้าใจผิดกันนะ เหรียญสิบบาทนิกเกิลเช่นกันนะคะอันนี้เหรียญสิบบาทนิกเกิลป้านารับซื้อเหรียญละสิบสามบาทค่ะสิบบาทนิกเกิลนะคะที่เป็นสีขาวล้วนนะคะสิบบาทที่ระลึกนิกเกิลป้านาพยายามเน้นย้ำที่สุดเลยนิกเกิลนะคะ ไม่ใช่สองสีนะสองสีไม่รับอันนี้นิกเกิลนะคะสิบสามบาท หนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระค่ะหนึ่งบาทแบบนี้นะคะหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระรับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญหนึ่งบาทครุฑค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท เหรียญสองบาทที่ระลึก คละวาระมาค่ะรับซื้อเหรียญละ สามบาทนะคะ ตามนี้ค่ะนะคะ เข้าใจตรงกันนะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ทุกคนป้านาถไม่อยากให้คนเข้าใจผิดนะคะ มีความหวัง แล้วเดี๋ยวจะผิดหวังนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อแพง แต่ป้านาถรับซื้อจริงได้เงินไปใช้จริงนะคะ ไม่ได้แพงเวอร์ ถ้าแพงเวอร์แล้วขายไม่ได้ก็เนาะ โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ